ครับโอ้วันนี้เกมมันง่ายกว่าที่คิดไหม
ก็ไม่ง่ายครับ ก็ยากยากยากน้องเขาเก่งครับ เก่งมาก
เป็นไงบ้างช่วงต้นเกม
ก็ก็สูสีนิดนึงครับสูสีนิดนึง
มามั่นใจเลยช่วงยกไหน
ก็มามั่นใจช่วงปลายปลายยกสามครับ
ได้อะไรบ้างครับวันนี้
น้องเขาเริ่มเดินเข้าทางครับ
วันนี้เหมือนเขาชกผิดทรงไหม
ก็น่าจะเป็นการแก้แก้ทางมาด้วยครับ
วันนี้เหมือนเห็นเขาบอกว่าเรานี่เก็บอาวุธเขาได้หมดเลย ออกอะไรมาเห็นหมดเลย
ครับ
โดยรวมพอใจไหมเกมออกมาแบบนี้
ก็พอใจนิดนึงครับ พอใจนิดนึง
กดดันไหมเพชรยินดีนี่แพ้แพ้มาห้าคนแล้ว
กดดันมากครับ ใช่ กดดันกดดัน
แบกอะไรมาเยอะนะข้างบนนะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
ก็รู้สึกโล่งครับ ก็โล่งโล่งโล่งมากแล้ว
เสี่ยฟิวมีกำชับอะไรที่มุมไหมเอาวันเนี้ย
ก็มีให้ออกอาวุธครับ ออกอาวุธเร็วๆครับ ให้แข้งซ้ายแข้งซ้าย
ตอนนี้เราชนะติดต่อกันกี่ไฟต์แล้ว
สองครับ
สองไฟต์แล้ว
ครับ
แล้วเรื่องน้ำหนักเราล่ะ
โอ้ร้อยสิบเก้าไม่น่าไหวแล้วครับ มาเยอะมากครับ ก็ต่ำๆ
ไฟต์นี้ลดไฟต์นี้ลดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อย มีเจ็ดโลครับ
เจ็ดโล
โอ้โห
อัดฉีดเท่าไหร่ครับบนล็อกมีไหม
อาชีพไทยทีวีเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นมีบนล็อกไหมครับ
นี่ไม่รวมบนล็อกนะ
มีจากมีจากเรเดนมาร์เก็ตอีกห้าหมื่น
ฮะ
โอ้โห
แสนสองอ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากมอบชัยชนะให้ใครบ้าง
ก็ก็วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ เก็บคะแนนให้เพชรยินดีได้คะแนนหนึ่งแล้ว
รวมค่า